สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้ควายนำโชคค่ะ2ตัวบนล่าง 75 79 85 89 ค่ะ ต่อมาสลาก5ภาคค่ะ2ตัว 4 2 7 1 5 9 8 9 9 7 2 9 2 6 2 8 9 6 6 6 ค่ะ ต่อมาสลากพารวยค่ะ2ตัว 7 9 0 4 8 9 2 6 6 6 1 5 2 4 5 0 0 6 2 8 ค่ะ ต่อมาเลขเจาะใจลุงหวังค่ะ วิ่งให้เด่น4เด่น3 2ตัว 4 2 4 6 4 7 4 9 3 2 3 4 3 6 3 7 3ตัว 9 4 2 ค่ะ ส่วนนี้เซฟไว้ค่ะ ต่อมา2ตัวบนตรงโต๊ดแอดกลมค่ะเซฟไว้ค่ะ ต่อมา2ตัวล่างแอดกิจค่ะมี2 1 6 1 7 1 8 1 9 1 2 4 6 4 7 4 8 4 9 4 3 2 6 2 7 2 8 2 9 2 ค่ะ ต่อมา2อาจารย์จับคู่2ตัวล่างค่ะ มี9 7 9 2 0 7 0 2 3 7 3 2 ค่ะ ต่อมาสายในบอกวิ่งให้เด่น9ค่ะ2ตัว9 6 9 7 9 8 ค่ะ ต่อมาหลัก10ล่างนู๋น้ำสมายค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า0และ3ล่างค่ะงวดนี้ให้เด่น9เด่น0เด่น3ค่ะ ต่อมา @เณรแก้วค่ะวิ่งบนให้เด่น5เด่น0วิ่งล่างให้เด่น8เด่น6 2ตัว8 5 7 5 5 0 8 3 8 0 5 3 6 0 6 4 7 0 9 5 ค่ะ ต่อมา2ตัวบนแอดเกค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า7 2บนค่ะงวดนี้มี0 6 0 7 0 8 0 9 1 6 1 7 1 8 1 9 2 6 2 7 2 8 2 9 3 6 3 7 3 8 3 9 ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่างค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า0ล่างค่ะงวดนี้เด่น4เด่น5ค่ะ ต่อมา2ตัวบนตรงโต๊ดแอดกิจค่ะมี50 52 54 55 58 68 69 70 74 75 77 78 79 81 89 ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ